สายพันธุ์ใหม่ที่จะเข้ามาเรื่องของ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคิดถึงจังเรดิโอออนไลน์
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน
โดยดิฉัน puangrat wichaidit และสุรชัยแก้วชูรัตน์ผู้ชมนะคะก็นำท่านผู้ชมมาที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะวันนี้กับการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ
ในตรงนี้ก็สุว่า เดี๋ยวฟังท่านผู้ว่านะครับ นี้
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่ง เป็นครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ค่ะ เรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย เดี๋ยวติดตามจากท่านนายไกรศร วิศิษฏ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะดูสัญลักษณ์ว่าถ้าหันหลังทั้งหมดแล้วก็พูดได้
ก้มดูเช็คเช็คเสียงเช็ค
เอาให้ทดทดสอบเสียงกันอีกทีครับได้นะครับเสียง อ๋อ
รายวันปีนเลยละไม่งั้นเสียงมันไม่ดี
อ่า อืม
ท่านผู้ว่าค่ะ
ครับวันนี้ก็มีเรื่องที่สำคัญอยู่ประมาณ สี่ห้า เรื่องนะครับเอาเรื่องแรกสถานการณ์ก่อนเดี๋ยวมีตกหล่นตรงไหนท่านถามได้ สถานการณ์วันนี้ที่เราเป็นห่วงคลัสเตอร์ในนครศรีธรรมราชก็จะมีสองคลัสเตอร์ใหญ่ๆเอาแล้วกันนะครับ คลัสเตอร์แรกก็เรื่องของโรงงานปิดทองคำเปลวซึ่งกำลังจะงวดเข้า การควบคุมโรคต่างๆนั้น คนงานของโรงงานทองคำเปลวนั้นมีหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคนกระจายอยู่ในพื้นที่ สี่ห้า อำเภอคืออำเภอเมืองอำเภอพรหมคีรีอำเภอท่าศาลาและอำเภอปากพนังนะครับ ใน สี่ห้า อำเภอนั้นเราก็ตามสอบสวนถึงที่บ้านแล้วตอนนี้การค้นหาผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงนะครับวันนี้ผู้ป่วยที่เจอทั้งหมดเนี่ย ในภาพรวมของจังหวัดเนี่ยคือแปด แปดรายนะครับก็เป็นในของทองคำเปลวเนี่ยประมาณ สี่ห้า คนนะครับส่วนที่สองที่เราเป็นคลัสเตอร์เฝ้าระวังคือการนักเรียนที่เดินทางมาจากมัสกัตยะลานะครับพอตอนนี้ในส่วนของมัสกัตยะลานั้นเราพบผู้ป่วยแล้วเนี่ยประมาณสิบรายคือเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาประมาณ สามสี่ รายแล้วก็มาสัมผัสกับญาติกับน้องในพื้นที่นะครับอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยห้าอำเภอด้วยกัน นะฮะที่เดินทางมาจากนักเรียนจากยะลานะครับก็มาป่วยที่อำเภอหัวไทร อำเภอเมืองอำเภอร่อนพิบูล อำเภอพรหมคีรีและอำเภอท่าศาลานะครับทั้งหมดห้าอำเภอนะครับ ในแต่ละส่วนเนี่ยที่สำคัญก็อยู่ที่อำเภอเมืองวันนี้ในชุมชนของอำเภอเมืองปากพูนเราเจอเรื่องของโรงงานทองคำเปลวก็ใกล้กันก็เป็นเรื่องของคลัสเตอร์ที่มาจากยะลาก็เสนอปิดหมู่บ้านไปแข่งอันนี้คือความคืบหน้าของสถานการณ์การแพร่ระบาด สืบเนื่องจากการมีคลัสเตอร์ใหญ่แล้วก็มีรายต้องพิจารณาประเมินสถานการณ์นั้น ก็ที่ประชุมการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโรคไวรัสโคโรนาของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีมติ เสนอกรรมการโรคติดต่อและกรรมการโรคติดต่อก็เห็นชอบให้ทำการใน สามสี่ เรื่องนะครับเรื่องแรกก็ขอให้ทางฝ่ายปกครองที่ดูแลเรื่องด่านก็ขยายการตั้งด่านเพื่อลงไปเอ็กซเรย์ในหมู่บ้านกรณีที่เดินทางมาจากสี่จังหวัด นะครับเป็นการเอ็กซเรย์นะครับจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และ จังหวัดสงขลานะครับก็จะเป็นการเอ็กซเรย์ค้นหา กลุ่มเสี่ยงในหมู่บ้านต่างๆอันนี้มอบฝ่ายปกครองไป ในฝ่ายสาธารณสุขนั้นเรามีการเตรียมตั้งรับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอบสวนโรคสามเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งต้องให้พื้นที่นั้นเป็นคนรับผิดชอบในการค้นหา เอช อาร์ หรือกลุ่มสัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับเป็นเอกภาพ กรณีใครมาร่วมทำงานหรือมีการแชร์ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ต้องประสานงานกับ พื้นที่เจ้างานควบคุมโรคพื้นที่เรื่องที่สองนั้นไม่เฉพาะเราหาเฉพาะ เป้าหมายเป็นคน เราต้องขีดวง พื้นที่สีแดงกรณีพบผู้ป่วยต้องมีการขีดวงว่าเพื่อจะหา ผู้เสี่ยงที่สัมผัสใกล้ชิดและเสี่ยงสูงเนี่ยให้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นมีการขีดวงขึ้นมานะครับ ประการที่สามก็คือขีดวงที่จะต้องทำ active case finding หรือทำการตรวจเชิงรุก คือวันนี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์เนี่ยเราต้องทำสามส่วน หาผู้เสี่ยงสูง ขีดวงพื้นที่ area สีแดงและขีดวงที่ต้องทำเชิงรุกพร้อมกันทีเดียวสามข้อและทำทีเดียวกันเพื่อให้เกิดความรวดเร็วอันนี้เป็นมาตรการที่เรากำหนดเพิ่มขึ้น กรณี ของการประเมินสถานการณ์เพื่อให้เกิดการเฝ้าระวังและป้องกันที่ดีขึ้นเราก็มีเพิ่มอีกสองข้อ มอบให้ศึกษาธิการนั้น นะเมื่อเราวันนี้เรามีมติให้เลื่อนเปิดโรงเรียนไปวันที่สิบสองกรกฎาคมนะครับในระหว่างที่เลื่อนเปิดโรงเรียนนั้นให้ฝ่ายศึกษานั้นไปเตรียมความพร้อมในการเปิดโรงเรียนในการประเมินความพร้อมด้านต่างๆโดยประสานทาง ฝ่ายควบคุมโรคสาธารณสุขนั้นลงไปดูพื้นที่ว่าการใช้อาคารการเตรียมวัสดุอุปกรณ์นั้นกับระบบ ขั้นตอนต่างๆที่นักเรียนจะมาใช้ชีวิตอยู่นั้นปลอดภัยดีไหมและโดยเฉพาะเขาเน้นย้ำมาเลยครับวันนี้เป็นข้อเสนอว่าให้ตรวจดูในเรื่องของการรถโดยสารนักเรียน ให้มีระบบ ที่ ดี เอ็ม เอส ที ที คือมีการสวมหน้ากากและก็ไม่แออัดเว้นระยะห่างมาเพราะเป็นห่วงว่ารถนักเรียนก็จะแออัดนะครับวันนี้ก็มีการตื่นตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้ก็เป็นมติให้กรรมการโรคติดต่อในเห็นชอบไปปฏิบัตินะครับศึกษาต้องประสานส่วนต่างๆเรื่องต่อมานั้นมอบไปทางของท้องถิ่น นะ เป็นห่วงเรื่องตลาดวันนี้ก็เลยมอบให้ท้องถิ่นจังหวัดนั้นลงไปสั่งการเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทั้งหมดว่า มีตลาดไหนที่ขออนุญาต เปิดถูกต้อง ตลาดไหนที่ขอไม่ถูกต้องต้องใช้อำนาจของท้องถิ่นในพรบสิ่งแวดล้อมในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อบัญญัติตลาดก็ดีนะครับก่อนถึงเรื่องโควิดเนี่ยหนึ่งไปดูเรื่องอนุญาตตลาดได้ถูกต้องสองไปเรื่องของการถูกสุขลักษณะสภาวะสิ่งแวดล้อมนะเป็นกฎหมายอีกข้อหนึ่งแล้วก็มาถึงขั้นโควิดเพราะฉะนั้นวันนี้ในพื้นที่ตลาดก็ต้องมีการ เข้มขึ้นเพื่อไม่มีการแพร่ระบาดไปในวงกว้างขึ้นนะครับ ในเรื่องของร้านค้าร้านอาหารก็เช่นเดียวกัน ขอให้ทางท้องถิ่นจังหวัดนั้นมีสั่งการไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นอบตเป็นเทศบาลหรือ เป็นเทศบาล หรืออบจนะครับก็ให้มีการกวดขันเรื่องร้านค้าร้านอาหาร เช่นเดียวกันนะครับ พนักงานที่บริการในร้านเนี่ยต้องมีการอบรมทางสาธารณสุขนะครับเป็นมาตรการในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆอันนี้เริ่มเริ่มขมวดขึ้นมาเพื่อ ให้สอดคล้องกับที่เราเตรียมที่จะ เปิดเมืองต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างจะเป็นมาตรการเข้ามาเสริมเพื่อให้การควบคุมโรค มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ การเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องที่สองครับ เรื่องวัคซีน วัคซีนตอนนี้ชัดเจนแล้วว่า เดือนมิถุนายนเนี่ยยอดจองกับยอดที่เราได้รับจัดสรรที่รับรับแจ้งณวันนี้เนี่ยเราติดลบอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน คน นะครับเพราะฉะนั้นในยอดจองวันนี้ เดือนมิถุนายนเนี่ยจองมา หกหมื่นเจ็ดพัน วัคซีนที่เราแจ้งเรามาเนี่ยวันนี้ สี่หมื่นห้าพัน เศษเรายังขาดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เราก็พยายามทำอย่างทุกความทุกวิถีทางทุกความสามารถที่จะขอ วัคซีนเพิ่มเติม ก็จังดูว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่เป็นแบบนครศรีธรรมราชเนี่ยเรายังขาดติดลบอยู่จองแล้วแต่ว่า ยอดยังไม่มาวัคซีนยังไม่มานะครับไอ้ตรงนี้ ก็กำลังพิจารณาอาจจะได้เพิ่มเติมเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ขาดอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนที่จะถึงจังหวะเราก็ได้รับเพิ่มเติมมาก็คิดว่าครั้งนี้ก็คงจะได้อนุมัติเพิ่มเติมมาโดยเฉพาะเราพยายามแยกเห็นว่าในกลุ่มที่ขาด หนึ่งหมื่นสามพัน คนเนี่ย ใครที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยควรจะได้รับการจัดสรรมาเป็นกรณีพิเศษให้เขาก่อนนะครับอันนี้พยายามเสนอขึ้นไป แต่ถ้าไปดูยอดเดือนกรกฎาคมก็เช่นเดียวกันอันนี้แผนนะครับแผนที่เป็นตัวเลขที่มาเนี่ยเดือนกรกฎาคมก็ ที่แจ้งเราวันนี้จะมีติดลบอีก สองหมื่นหนึ่งพัน คน เพราะฉะนั้นถ้ารวมสองเดือนเนี่ยเราเข้าใจว่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน คน นะครับเป็นยอดที่เราต้องขอวัคซีนในสองเดือนนี้พร้อมแต่พอไปดูเดือนสิงหาคมกับกันยายนเนี่ยเราได้รับเยอะมากมากสูงกว่ายอดจอง นะครับจะไปสูงกว่ายอดจองในช่วงเดือนสิงหากันยายนเพราะฉะนั้น ทำอย่างไรที่ต้องบริหารเฉลี่ยตรงนี้ให้ได้นะครับนี่เขาเรื่องวัคซีนวันนี้สรุปทุกยอดของวัคซีนที่มานครศรีธรรมราชเนี่ยเราฉีดไปแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบแสนคนนะครับประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น กว่าคนเนี่ยนะครับรวมทั้งวัคซีนหมอพร้อม จำนวนหนึ่งนะครับแล้วรวมทั้งวัคซีนที่บุคลากรทางการแพทย์หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยก็รวมแล้วเกือบเกือบแสนรายนะครับ เรื่องที่สามเป็นเรื่องที่ เมื่อกี้เรื่องโรงเรียนก็ขยายไปแล้วนะครับ เรื่องที่เป็นห่วงเรื่องของ การทำศพของพี่น้องมุสลิมนะครับก็ให้ถือปฏิบัติเคร่งตามที่จุฬาราชมนตรีสั่งการวันนี้คือศพผู้ป่วยโควิดนั้นก็ต้องดูแลเป็นพิเศษและก็ต้อง เรื่องพิธีทางศาสนานั้นให้เป็นไปตามที่จุฬาสั่งการนะครับนั่นหมายถึงว่าให้มีการละหมาดทันทีนะครับ กรณีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะบางโรงพยาบาลนั้นไม่มีบุคลากรที่เป็นมุสลิมและก็ไม่มีแพทย์มุสลิมเพราะฉะนั้นการแจ้งรับศพต่างๆนั้นได้เน้นย้ำให้ประสานกับกรรมการอิสลามจังหวัดหรืออิหม่ามมัสยิดมาประสานงานติดต่อรับศพเพื่อทำให้ถูกต้องตามวิธีการนะครับอันนี้คือเป็นแนวทางออกไปนอกนั้นก็เป็นเรื่องของ การที่จะ ใช้ระบบ Shopee นะครับเข้ามารับจองวัคซีนนะครับเพิ่มเติมจากระบบหมอพร้อมเพื่อให้เห็นว่าวันนี้เห็นว่าพอช่วงสิงหาคมเนี่ยเรามีเป้าวัคซีนเยอะแต่ยอดจองคนจองเนี่ยยังไม่เข้ามาทีนะครับแว้นพอเปิดเนี่ยมันให้สอดรับกันมามันต้องมีระบบการจัดระบบโดย ใช้ระบบดิจิตอลระบบต่างๆเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนตรงนี้ก็ที่ประชุมก็เห็นชอบในหลักการว่าให้ดำเนินการเพื่อเปิดทางสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงวัคซีนได้เร็วขึ้นนะครับ เรื่องของการ ย้ายผู้ต้องขังต่างๆก็เป็นไปตามมาตรการ ที่จังหวัดกำหนด ครั้งนี้ก็มีการตรวจสอบกันว่าการย้ายผู้ต้องขังเข้ามานั้น ต้องมีการตรวจเข้มนะครับแต่เดิมนั้นเราวางระบบไว้สาม unit ขาเข้าต้องผ่านสอง unit unit หนึ่ง unit สองนะครับ unit หนึ่งเนี่ยต้องไปอยู่ก่อน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน unit สองเนี่ยสามสิบวัน ขาออกก็ไป unit สามต้องกักไว้ก่อนสิบสี่วันก่อนที่จะออกจากเรือนจำนะครับตอนนี้กรณีย้ายเรือนจำมาเนี่ยมีมาตรการในการ swab ก่อนทุกคนต้องผ่านการ swab เชื้อก่อนขณะนี้ในเรือนจำนครศรีธรรมราชนั้นมีการตรวจทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ย ไปสามครั้งแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะตรวจทุกสิบสี่วัน การตรวจทุกสิบสี่วันนั้นเป็นการสุ่มตรวจร้อยละไม่เกินร้อยละสิบของบุคลากรที่มีเพราะฉะนั้นเห็นว่ามาตรการเราค่อนข้างเข้มมากนะครับเราไม่พบเชื้อตอนนี้ต้องรักษาตรงนี้ไว้ฉะนั้นคนที่เข้ามานั้นต้องมีการตรวจเข้มนะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของ กรณีที่มาจาก ยะลาหรือมาจากสามจังหวัดนะครับ วันนี้เนี่ยเราทำการสอบสวนโรคไปแล้วเนี่ยกรณีที่เราทำเชิงรุกแล้วไปไปพบว่ามีผู้ป่วยขึ้นจากเชิงรุก เพราะฉะนั้นในจำนวนผู้ป่วยที่เราทำเชิงรุกนั้นเราไม่ปล่อยปละละเลยถ้ากรณีเป็นผู้เสี่ยงสูงเนี่ยเป็นที่ทราบว่าเราต้อง local quarantine อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่กรณีที่เป็นเชิงรุกที่ไม่ใช่เป็นผู้เสี่ยงสูงแต่อาจจะเป็นผู้เสี่ยงต่ำหรือเป็นผู้สัมผัสทั่วไปเนี่ยแต่พอไปตรวจเจอขึ้นมาเนี่ยเราต้องปรับกระบวนการในกลุ่มที่เราไปสุ่มตรวจเนี่ยต้องมีการคุมไว้สังเกตอาการอย่างน้อยสอง นะครับ อาจจะต้องพิจารณาถึงเรื่องของการปิดหมู่บ้าน นะหรือปิดสถานที่กลุ่มบ้านเฉพาะกรณีตรงนี้เพราะว่า เป็นการได้รับการแจ้งเตือนว่าเชื้อตรงนี้เป็นเชื้อแอฟริกาแล้วเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างระบาดค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วก็ให้ทุกส่วนมีการตื่นตัวในการเข้าไปเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคส่วนนี้นะครับนี่ก็เรื่องหลักๆของการประชุมวันนี้ครับ
เรื่องของเห็นว่าบอกบอกว่ามีมาตรการที่จะเข้าไปดูแลเรื่องของการพนันในหมู่บ้านและงานศพอะไรอย่างนี้มีมาตรการพิเศษอะไร
ครับ ครับ ก็อย่างที่บอกวันนี้นะครับเรา ในงานศพงานบวชต่างๆเรายังเป็นมาตรการว่าวันนี้จริงๆแล้วขอความร่วมมือหยุดหยุดทั้งหมดนะครับนะครับแล้วก็งานศพเนี่ยอาจจะดำเนินการได้แต่จำกัดคนแล้วก็เรื่องของงานเลี้ยงต่างๆจัดเลี้ยงในงานศพเนี่ยต้องของงดก่อนนะครับทีนี้เพื่อให้เกิดสอดคล้องกับการสอบสวนโรคที่ผ่านมาเนี่ยหลายวงของคลัสเตอร์ไปเชื่อมจากการพนัน แม้ว่าเป็นการพนันเล่นกันเองในบ้าน เล่นกันเองในกลุ่ม สันทนาการกันเป็นการพักผ่อนแต่มันเป็น บ่อเกิดของการแพร่ระบาด ก็เลยเพื่อให้ในการทำงานตัวนี้เป็นรูปธรรมจริงจังก็มีการตั้งรางวัลขึ้นมา ทั้งส่วนตำรวจนั้นก็ ใช้นโยบายในการใช้ สินบนนำจับในเรื่องการพนันซึ่งมีวงเงินถึง สองหมื่น บาทซึ่งอาจจะล่าช้าหน่อยแต่ว่าก็มีวงเงินสูงอยู่นะครับแต่เพื่อเป็นการจูงใจให้เร็วขึ้นเนี่ยและเห็นว่า ทุกคนให้ความร่วมมือตื่นตัวเนี่ย ทางจังหวัดก็มีเงินรางวัลให้ สามพัน บาทนะครับแต่ขณะนี้ก็ต้องบอกว่า เปิดมาตั้งแต่วันเสาร์เนี่ยได้รับความร่วมมือค่อนข้างมากวันหนึ่งแจ้งประมาณยี่สิบกว่ารายแล้วก็มีการจับกุมวันหนึ่งเฉลี่ย สี่ห้า ราย จนถึงวันนี้ผมคิดว่า เท่าที่รับรายงานเบื้องต้นนะครับก็จับกุมไปแล้วประมาณสิบกว่ารายแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่ง ของเงินรางวัลที่จะให้ตรงนี้ก็หมดไปแล้วบางมีคนก็มาแสดงความจำนงเติมให้บางคนก็ บอกว่าไม่ต้องการเงินนะแจ้งเพื่อบอกข่าวนะครับเพื่ออยากให้ช่วยกันป้องปรามในการแพร่ระบาดของยาเสพติดเนี่ยในเรื่องของโควิดเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับและก็ขอบคุณผู้มีน้ำใจ ไม่ประสงค์ออกนามนะครับเข้ามาช่วยทำให้เรา มีหายใจต่อก็ยังยืนยันครับเงินรางวัลตรงนี้ยังมีอยู่วันนี้นะครับได้มีคนมาเติมให้แล้วนะครับมีคนมาเพิ่มเติมให้แล้วก็คงจะ ช่วยในการดำเนินการหาข่าวแล้วก็ ป้องปรามปราบปรามการพนันที่จะเป็นบ่อเกิดของโควิดเนี่ยได้อีกระยะหนึ่งครับ
กรณีของวัคซีนตัวเลือกที่ตอนนี้เริ่มมีเอกชนเข้ามาแสดงความจำนงที่จะมาฉีดตรงนี้มีความคืบหน้า
ครับ ครับ เรื่องเรื่องวัคซีนทางเลือกเนี่ยกรณีเป็นโรงพยาบาลเอกชนเราก็เราก็ซักซ้อมไปสี่ประการนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยชุดใหญ่เนี่ย ของทางเลือกของที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็จะมีสองด้านด้านหนึ่งก็เป็นทางเลือกของภาคเอกชนด้วยกันด้านหนึ่งก็เป็นท้องถิ่นองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับก็ในส่วนทั้งสองส่วนเนี่ยเราก็ต้องจัดระบบว่าถ้าเป็นของส่วนท้องถิ่นที่เขาจะมาใช้โรงพยาบาลเอกชนแล้วก็เป็นวัคซีนทางเลือกจากซิโนฟาร์มเนี่ยต้องเป็นไปตามเป้าหมาย ที่ได้ขออนุญาตไว้กับสสจ นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน แล้วก็ให้ถึงพี่น้องประชาชนได้เร็วที่สุดตามกลุ่มเป้าหมายเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเอกชนก็ต้องทำข้อมูล คนที่จะฉีดวัคซีนจำนวนวัคซีนก็ต้องรายงานกรรมการบริหารวัคซีนของจังหวัดเป็นลำดับกรณีที่เป็นเอกชนก็เช่นเดียวกันก็เป็นองค์กรคณะก็ขอให้เอาข้อมูลตรงนั้นมารายงานยอดที่กรรมการเพื่อจะได้ดูว่ารายไหนที่ซ้ำซ้อนหรือจองอยู่เนี่ยก็จะได้ตัดออกไปจะได้เลื่อนลำดับคนอื่นขึ้นมานะครับกรณีที่สามก็คือกรณีที่ โรงพยาบาลเองมีโครงการกับ วัคซีนยี่ห้อต่างๆว่าสามารถจองผ่านโรงพยาบาลเอกชนนั้นๆได้อันนี้เขาต้องจัดระบบและแจ้งเราเหมือนกันนะครับต้องต้องผ่านกรรมการบริหารวัคซีนจังหวัดให้รู้ว่าวันนี้ โรงพยาบาลกโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเปิดจองวัคซีนยี่ห้อหนึ่ง มีคนจองมาเท่านี้แล้วก็วันนี้วัคซีนมาแล้วแล้วจะฉีดแล้วเนี่ยก็ต้องมีรายงานเพิ่มอัปเดตข้อมูลประการที่สี่ครับ เราได้ใช้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเป็นคิวในการฉีดวัคซีนหมอพร้อมด้วย เข้าใจว่าช่วงสิงหาคมกันยายนเนี่ยเราต้องต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยสามสิบเอ็ดจุดเพื่อระบายวัคซีนให้เร็วที่สุดเข้าใจว่าประมาณ ห้าถึงเจ็ด แสนโดสในช่วงนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นทั้งโรงพยาบาล ของรัฐยี่สิบห้าแห่ง ยี่สิบแปดแห่งแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนอีกสามแห่งนะครับรวมแล้วสามสิบเอ็ดแห่งเนี่ยต้องมาระดมทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาต้องจัดไปจัดระบบในการดูแลวัคซีนในลักษณะต่างๆสี่ลักษณะนี้ให้สอดคล้อง ต้องกันทั้งหมดนะครับ
เรื่องของที่น้องพี่ตำมันเป็นเคสของของงานเนี่ยลักษณะการมันจะเป็นบทเรียนที่อื่นอะไรอย่างไรได้บ้าง
ก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็ต้อง ต้องบังคับใช้มาตรการ กันลงไปถึงในระดับการปฏิบัติ คือมีการเฝ้าระวังกันอย่างดีนะครับแล้วก็มีการจัดงานบวชเกิดขึ้น หรืองานแสดงความยินดีมาพอจริงๆแล้วเนี่ยในการคิดที่เริ่มก็คงจะไม่มีงานอื่นๆแต่พอมีงานบวชเนี่ยก็มีงานอื่นมาพลอยนะครับ คนที่ไปร่วมงานที่เป็นผู้ป่วยยืนยันวันหลังเนี่ยเป็นผู้ป่วยยืนยันจากโรงงานปิดทองคำเปลวนะครับเป็นโรงงานที่ทำทองคำเปลวแต่ณวันที่เขาไปนั้น เขายังไม่ทราบแล้วเราก็ยังไม่พบเชื้อที่ทองคำเปลวคือเขาอาจจะติดเชื้อแล้วแต่เขาไม่ได้ตรวจทีวันนั้นแล้วเราก็ยังไม่เจอทีแต่ปรากฏว่าเขาก็ไปร่วมงานบวชแล้วพอกลับมาเขาเป็นพอกลับเขาเป็นมาอีกสองสามวันคนที่ในงานบวชก็เป็นขึ้นมาก็มีการสอบสวนรู้ว่าเป็นมาอย่างไรก็รู้ที่มาที่ไปว่าตรงนี้เข้าไปสัมผัสกันนะครับก็ทำให้เกิดการแพร่ระบาดก็ตรงนี้ วงของการสอบสวน ค่อนข้างที่ว่าทำได้รวดเร็ววันนี้เราก็สามารถสอบสวนในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบกว่ารายนะครับ ซึ่งวันนี้ บางส่วนก็ออกแล้วเป็นเน็กนะครับบางส่วนนั้นก็ขยายผลต่ออยู่นะครับ
อ่ากรณีของนักศึกษา มามารากัสเนี่ยนะฮะตรงนี้เราได้ขีดวงจำกัดไว้อะไรอย่างไรบ้างครับ
ครับ คือ เตรียมมาตรการสองส่วนคือหนึ่งพื้นที่ที่เรารับนักศึกษามารากัสยะลามาแล้วในห้าอำเภอ ในห้าอำเภอนี้ทวนกันครั้งมีอำเภอหัวไทรอำเภอเมืองอำเภอร่อนพิบูลอำเภอพรหมคีรีและอำเภอท่าศาลาวันนี้มีผู้ป่วยสิบราย เฉลี่ยในในห้าอำเภอนี้มีแล้วเพราะฉะนั้นในห้าอำเภอนี้แค่กลุ่มหนึ่งที่ไปเรียนนี่คือมาตรการที่หนึ่งก็ในพื้นที่ห้าอำเภอนี้ต้องดูต่อว่ามีชุมชนอื่นไหมที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเหล่านี้เพราะฉะนั้นในห้าอำเภอนี้ต้องเข้มเข้มแบบว่าต้องยกระดับเป็นการล็อกดาวน์หรือเป็นการปิดบางจุดหรือเป็นการสอบสวนและคุมไว้สังเกตอาการคือพอสอบสวน test เสร็จหรือ swab เชื้อเสร็จเนี่ยไม่ได้ปล่อยผ่านแล้วเลยนะครับแม้ว่าเป็นเน็กเนี่ยต้องอย่างน้อยคุมไว้สังเกตอาการอันนี้มาตรการที่เรามาใช้กรณีที่พบแล้วกรณีอำเภอที่ยังไม่พบที่เหลือต้องไปค้นหาชุมชนต้องเอ็กซเรย์ในชุมชนอันนี้คือมาตรการที่เรามาใช้ครับ
สรุปเปิดเรียนนี่เลื่อนเป็นวันที่ สิบสองกรกฎาคมค่ะ
ครับวันนี้เราเปิดเรียนเพื่อความปลอดภัยของน้องๆทั้งหมดและก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับผู้ปกครองครับวันนี้ บุคลากรครูเราก็ได้ฉีดวัคซีนแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ารายนะครับ บุคลากรไม่ใช่หนึ่งหมื่นโทษทีครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ารายนะครับบุคลากรครูเราเนี่ยมีเป็นหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้กำลังเร่งระดมวันนี้มติกรรมการก็ให้เลื่อนบุคลากรครูทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาได้ฉีดวัคซีนก่อนเปิดเทอมนะครับอยู่ที่ว่าเราจะหาวัคซีนได้ขนาดไหนอย่างไรเพื่อให้สอดรับกับที่ท้องถิ่นเนี่ยพร้อมที่จะมาดูแลบุคลากรทางการศึกษาหรือบุคลากรครูของเราเนี่ยเพื่อให้สอดรับกันเราก็จึงมีมติว่าให้เลื่อนลำดับความสำคัญของครูขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
กักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน ใช่ไหมฮะ การกักตัว ยี่สิบเอ็ด มารากัส
นี่
เบต้า
กลายว่าในขนาดประชุมเร็วก็ยังสี่โมงอยู่ดี
นะคะและก็ได้รับทราบกันแล้วนะคะจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าสรุป
นครศรีธรรมราชค่ะนายไกรศรวิศิษฏ์วงศ์
ครับ
การประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งที่
นะคะ การประชุม
สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นอย่างไรนะคะ และก็ สุดท้ายก็คือเรื่องของการเปิดเรียนนะคะก็จะเลื่อนออกไป และก็เพื่อที่จะได้ฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรครูนะคะให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น และเรื่องอื่นๆติดตามได้ทางคิดถึงจังเรดิโอออนไลน์ค่ะ แล้วก็ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนักจัดการทางสังคมตำบลในเมืองนะคะ ดิฉัน puangrat wichaidit ค่ะ และก็สุรชัยแก้วชูราชผู้ชงรายงานจากศาลากลางชั้นห้า ในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เราต้อง สู้กันต่อไปร่วมมือกันค่ะนครศรีธรรมราช
บอกว่า คือพอพอนักโทษย้ายมาเนี่ยหนึ่ง
ต้องชนะสวัสดีค่ะ
swab ก่อนพอ swab ว่าไม่ได้เป็นแล้วเนี่ยต้องขอมาใน swab ก่อนพอ swab เสร็จเนี่ยต้องมาอยู่ใน unit หนึ่งก่อนเข้าในเรือนจำนี่แบ่งเป็นสองโซน คือก่อนจะเข้าเรือนจำต้องไปผ่าน unit หนึ่งที่ผมใช้เงินเนี่ยเจ็ดถึงสิบสี่วัน นะครับดูอาการตรงนี้